เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเอื้อเอื้อ สอนท่านผู้ชม combo ผลหนวดดำนะครับผมก็กด skill สี่ไปก่อนเลย หลังจากนั้นให้กดท่านผู้ชมกด skill สองนะครับโอ้ยมันกระเด็นไกลจังอ่ะ โอ้โหเสียไหมเนี่ย โดนเลยเต็มๆนี่ครับผมหนวดดำสู้กับเอส ผมมาผมจะมาจับมันเข้า Impel Down ไอเอสตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ skill สี่นะครับกดไปปุ๊บ เอา เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว กดมาเอาใหม่ skill สี่นะครับผมท่านผู้ชมโอ้โห skill หนึ่งปืด skill สามต่อเลยปืดอืม โอ้ดำกับไฟปะทะกันแล้วเออ เออ combo ผมยังไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชมไปกด skill สี่ปุ๊บ skill สอง skill หนึ่ง skill สาม อืมโดนเต็มๆ ต่อไป skill ห้านะครับผมโอ้โหมันมีคนมาขัด ไอเอสมานี่ ต่อยเฮ้ยโหมันกด ไม่กด skill หนึ่ง เอ้ย โดนเปิด combo ไม่ไม่เป็นเซตเลยเฮ้ยไม่รู้เดิน nerf ยังฮะกด skill สี่เอาใหม่นะครับท่านผู้ชมกด skill สี่แล้วกด skill สองกด skill หนึ่ง จริงๆมันต้องเป็น combo นะ แล้วเราโดนโดนแล้วไงโดนแล้วไง โอ้โหโดนลุมเนี่ยเฮือ เออเฮือ แสงห้าวด้วยโอ้โหแล้วแสงซัดไง เอ้ยแล้วแสงโดนแสงคู่ไงเออโอ้โหแล้วโดนเต็มๆอีก โดนดำโดนกระทืบ ไปไหนละไปไหนละ มานี่มานี่มา มานี่ แล้วโดนไง ไอ้ยา มานี่ ต่อยลงล่างอือกด skill หนึ่งอืม skill สาม ตายไปหนึ่งแล้วนะครับ ผมจับ S เข้า Impel Down ได้แล้ว ต่อไปตาพวกแก โอ้ยเกียร์ห้ามาเดี๋ยวดูนะครับผมท่านผู้ชมผมจะ combo ดูดเกียร์ห้ามา ดูดเกียร์ห้ามาลงพื้นนะครับให้เล็งลงพื้นนั่นแล้วกด skill หนึ่งนะครับผมแล้วกด skill สามต่อเลยตายไปแล้วอีกหนึ่ง มาเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าแสงเฮ้ยแสงจะเอา แสงเออแสง กด skill สี่นะครับผมท่านผู้ชมกด skill สี่ ดึงลงมาแล้วก็ต่อยแล้วก็กด skill หนึ่งต่อเลยแล้ว skill สามต่อเออ skill สาม อืม skill สามต่อโดน อ้าวเดี๋ยวทีนี้มีคนมายุ่งนะครับ เราก็ดูดมาดูดมาดูดมาอะไรดูดมาต่อยลงพื้นต่อยลงพื้นแล้วก็ skill สอง skill หนึ่ง skill สาม เราก็ skill สามไปเลย skill สาม นี่ skill สามไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็ skill ห้าต่อเลยนะจริงๆมันต้องเป็น combo อย่างนี้ประมาณนี้เพื่อหลบหลบหลบศัตรูที่ใช้ skill อุ้ย แต่ skill ห้าเหมือนจะโดน nerf เลยท่านผู้ชม แล้วก็ skill สี่ดูดมาต่อแล้วก็ต่อยลงพื้นแล้วก็ยิง มันกระเด็นไกลอีกแล้ว เราก็ skill ห้าต่อไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนกระทืบโดนกระทืบโอ้โห โอ้โหหลบก่อนเลย มานี่อืมต่อยลงพื้นอืมลง skill หนึ่ง เออ เออตายไปเฮือ ยังไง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  มีอีกไหมมีอีกไหม ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆครับผลแสงห้าวด้วยผลแสงห้าวด้วยมามานี่มาผลแสงมาโดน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 ดูดดูดดูด skill สามต่อเลย skill สามหืม อะเฮีย เฮียเอาเฮียแล้วโดนคู่เลยไง ไปมานี่ ลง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  skill หนึ่งเอ้ยโหหลบมันหลบหืม ไอ้ยา พวกแกนี่มันน่ารำคาญจริงๆไอเอสแกนี่มัน มานี่ S S เหรอ S นี่ลงลงลงเอาลง skill หนึ่ง skill หนึ่งไปแล้วก็ แล้วก็โดนไปเลย skill สามต่อ เออ ตายไปซะ โอ้โหเว้ย เอาเขาไม่ลงจริงนะครับ เอาผมเนี่ยไม่ลงจริงเนี่ยพวกนี้ คันๆน่ะ มีอีกไหม อีกสักไฟไหม อยู่ไหนกันแล้วล่ะ นะครับ เหมือนจะโดน nerf นะ skill ห้า เพราะผมเจอมาเนี่ย น่ารำคาญมากเลยนะผม combo ผลรถดำ โกงถึงขนาดที่ จริงๆซัดได้หมดเลยนะผลรถดำเนี่ยโอ้โห โกงมากนะฮะ ผมโดนมาแล้วผมหัวร้อนเลยนะ เอ้ยใครอะอยากโดนเปล่าอยากลองโดนเปล่า combo นรกอะ combo นรก ไอ้ combo นรก อือหือเลเวลเนี่ยแล้วก็ skill หนึ่งครับ แล้วก็ skill สาม skill สามปุ๊บนี่ นะครับผม มันก็จะศัตรูก็จะ stun แล้วก็ skill ห้าต่อเลยเราจะมาตะหลบได้ อุ้ย skill ห้าโดน nerf จริงๆด้วย โอ้ยแล้วเราก็โดนไปเลยไง แล้วเราก็ดูดมาไง เราก็ดูดต่อยลงมาต่อยลงพื้นต่อยลงพื้นแล้วเราก็ skill หนึ่งไปเลย แล้วก็ skill สามต่อ แล้วเราก็ skill ห้าเลย skill ห้าต่อปุ๊บหนีนะครับหนี หนีไปละ โอ้โหหนีไปไหนอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แกจะหนีฉันเหรอ หนีฉันไม่พ้นหรอกนะแสง เอ้ย ไปไหนแล้วล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผลเอส <coughs> มาต่อเลยถ้ายังไม่เข็ดยังไม่เข็ดก็ต่อเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โดนโดนโดนไประเบิดดำหลุมดำ แล้วก็แล้วก็ต่อเลยนะครับอมตะ อุ้ยโอ้โหมันไม่มันมันโดน nerf จริงด้วย ไป skill ดูด ไป skill สอง skill หนึ่ง แล้วก็ skill สาม ตายซะ เอาแสงมาแล้ว ทำอะไรแสงแสงทำอะไรจ๊ะแสง แสงอยู่ไหนแสง เฮ้ยแสง แสงหนี แสงหนีโอ้ ไอแสงเอ้ย แกนี่มัน ไปไหนแล้วโอ้โหมันหนีไปนู่น รีตัวแล้วครับ สู้ผมไม่ได้ไง มันจะสู้ได้ยังไง ก็ระดับระดับพี่แล้วน้อง นะฮะโอ้ก็อย่างที่เห็นเลยโดน nerf แล้วแหละ เพราะว่าอัปเดตมาใหม่ อมตะนานเกินฮะ skill ห้าเนี่ยโดน nerf แน่นอน เพราะผมจำได้ว่าตอนผมโดนกระทืบเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นี่มานี่ โอ้โหเลือดน้อยนึง เราไม่ทำแล้วกันนะฮะ เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นยังยังเป็นแค่ลูฟี่ ลูฟี่ลูฟี่ก่อน time skip ซะอีก โอเคแต่มีแดดแล้วโอ้โหดูจ้ามันจ้าซะเหลือเกิน แกเป็นใคร อ้าวผลแสงนี่เอง ออกมามา อีกสักรอบไหม อีกสักรอบไหมจ๊ะ โดน combo บง combo พี่อีกสักรอบนึงไหม เฮ้ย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 ดูดมาได้ไหมไม่ดูดดูดไม่ได้ ยังไงอย่าเล่นกับพี่นะน้อง อย่ามาเล่นกับพี่นะน้อง โอเคมีประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมมันเหมือนจะลีลาเกินนะ ไม่เอาผลโหดๆมาสู้หรอครับ เฮ้ย โอ้โหเกียร์ เกียร์ห้ามาทะลึ่งอะไรตรงนี้เกียร์ห้า นี่ นะฮะ อ้าวเอสอีกแล้ว นี่ใครเนี่ย อ้าวนี่ก็เอสอ้าวเอสคู่เลยนี่มานี่มาเอสมา อืม เอสมา เห็นแล้วหมั่นไส้อ่ะ เฮ้ย แกโดนแน่นะเอส จับไปขังคุกไปหลายรอบแล้วนะ เอสเอสจับขังคุกไปหลายรอบแล้วนะเอส เอสไม่ฟังเลยเหรอเอส อืมเอสบอกว่าบอกว่าหลายรอบแล้วนะเอส ใครเนี่ย หืม ฉันเป็นโจรสลัดไม่สนแล้วว่าแกจะเป็นใคร มานี่มา โดน combo กด skill สี่ปั๊บโดน skill สอง skill หนึ่ง ลงเล็งเล็งไปที่มัน อุ้ยไคโดเหรอ อุ้ยมีไคโดมามีไคโดมาเออ อะไรอะไรเกียร์ห้าทำไมเกียร์ห้าเหรอเกียร์ห้าโดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะเออเกียร์ห้า เอ้ย อืมอืม ฉันไม่ได้แพ้แกหรอกนะ มานี่ ลงพื้น ตายไปซะ เป็นแค่เกียร์ห้า เฮ้ยไคโดอ่ะ จะเอาหรือเปล่า ไคโด ตัดหมดนะครับ ไคโดเฮ้ย ลืม ลืมไปว่าอยู่ในการต่อสู้โอเคก็มีประมาณนี้นะท่านผู้ชมตอนคอมโบนะฮะ ก็ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปจะเป็นผลอะไร ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ไปละจ้าหมด